หลังจบฤดูกาลนี้ไปแล้วเราต้องมาตามอนาคตของน้ำมูนะครับโชเซ่มูรินโญ่ รายงานข่าวล่าสุดจากนักข่าวคนดังอย่างจานลูก้า ดิมาซิโอแห่งสกายอิตาเลียนะครับบอกเลยว่ามูรินโญ่จะคุมโรม่าในฤดูกาลนี้เป็นปีสุดท้ายแล้วก่อนจะเป็นอิสระนะครับไม่ต่อสัญญาใหม่ มูรินโญ่นะครับจะคุมโรม่าเป็นปีสุดท้ายตามอายุสัญญาปัจจุบัน ดิมาซิโอครับบอกเลยว่ามูรินโญ่นะมูจะไม่มีการต่อสัญญาฉบับใหม่กับโรม่าเพิ่มเติมอีกแล้วทำให้ฤดูกาล 2023-2024 ก็คือปีนี้จะเป็นปีสุดท้ายของเขาในถิ่นสตาดิโอโอลิมปิโกนะครับ ในรายงานบอกว่าผู้บริหารของสโมสรโรม่าครับไม่เคยเปิดการเจรจาเรื่องสัญญาฉบับใหม่กับน้ามูเลยขณะที่น้ามูเองก็ไม่มีแผนที่จะต่อสัญญาใหม่เหมือนกันดังนั้นทั้งสองฝ่ายจะแยกทางกันหลังจบฤดูกาลนี้หรือว่าสัญญาฉบับปัจจุบันของเขาหมดลงในเดือนมิถุนายนปี 2024 ก็คือปีหน้า ก่อนหน้านี้ครับมูรินโญ่ตกเป็นเป้าหมายของสโมสรในลีกซาอุดิอาระเบียเมื่อช่วงซัมเมอร์ที่ผ่านมาแต่น้ามูเองครับปฏิเสธที่ไปกอบโกยเงินมหาศาลที่นั่นเพราะต้องการเคารพสัญญาและให้คำมั่นที่มีกับนักเตะและก็แฟนบอลเอาไว้อยู่ แต่ว่ายังไงก็ตามสโมสรดังแห่งซาอุดิโปรลีกยังคงเปิดประตูต้อนรับน้ามูเหมือนเดิมเมื่อถึงช่วงซัมเมอร์หน้าและเมื่อถึงเวลานั้น มูรินโญ่จะมีอิสระในการพิจารณาข้อเสนอจากต่างทวีปด้วยนะครับโอ้โหนั่นเลยครับสำหรับอนาคตของน้ามูครับโชเซ่มูรินโญ่น่าจะคุมโรม่าในปีนี้เป็นปีสุดท้ายแล้วไม่น่าจะต่อสัญญาใหม่แล้วก็เขาจะกลายเป็นโค้ชอิสระนะครับ นั่นเลยครับช่วยกดเลยครับมีความคิดเห็นยังไงกับน้ามูโชเซ่มูรินโญ่ก็สามารถคอมเมนต์เข้ามาได้นะครับกุนซือมากประสบการณ์คนนี้ไปที่ไหนใครๆก็รักนะครับจัดไปให้วัยรุ่นจัดไปยาวๆเลยครับผม